ผมบอกไป ขึ้นไปบน roof อ่ะ แล้วก็เอาขึ้นก็ขึ้นวะ อ่ะ วันๆอ่ะ ปีนแต่หลังคา ไม่ทำอะไร ปีนขึ้นหลังคาร้านโน้นร้านนี้มันละเหนื่อย โอ้ย babe I'm scared แล้วดู สูงมาก ขาสั้น เราต้องขึ้นไปตรงนู้นอีกเหรอ Babe I don't wanna go Hello ลงข้างล่างดีกว่านะ เป็นโรงแรมนะเพื่อนๆ ลงดีกว่าวะ เสียว Oh my gosh เสียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วเมื่อกี้แอรอนปีนแบบรวดเร็วอะ่ะ ไม่ชอบความรู้สึกนี้เลย ความรู้สึกเสียวแต่ตอนน้อยๆน่ะนะ อยู่บนหลังคาพุ่นเด้เฮาน่ะ ตอนเราได้น้อยนะเราอยู่บนหลังคาพุ่นเด้จะบอกให้ ไหนวะแอรอนมันก็หาแบบว่ากำลังจะ feed freezer เนาะก็กำลังหาว่า ลิกกี้มันอยู่โน่นโน่นโน่น โน่น โน่นอยู่โน่นอยู่โน่นอยู่ในร่ม เข้าใจไหมเพื่อนๆว่าตอนมันร้อนมากข้างนอกอะ เอ้ยแล้วเราอะครั้งล่าสุดอะแอรอนนั้นก็ get sunburn ใช่ไหม sunburn แบบแย่มากเลยอะคลิปที่แล้วเราก็เลยแบบบอกที่รัก you ต้องใส่ sunscreen นะไม่งั้นอะไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะเป็นมะเร็งผิวหนังได้ เพราะว่าเราอยู่ในแดดมากกว่า2-3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยมันไม่ดีไง ไม่ยอมแพ้ทำ freezer อยู่นั่นอะทำอยู่นั่นอะเป็นอาทิตย์แหละ บอกว่าที่รักซื้อใหม่เถอะมันบอกซื้อใหม่ก็ 10,000 อะ10,000เหรียญอะฉันไม่มีเงิน เรา save เงินตรงนี้ไปทำอย่างอื่นดีกว่าแอรอนบอกเราไม่ได้แบบว่า expect เราจะต้องมาซ่อมทุกอย่างไง มันขึ้นลงประมาณ 80 รอบละ ลงมาเถอะ No scare I'm scared I don't want it I know you're better than me เสียวอ่ะ เสียวอ่ะ I don't wanna go.
You want me to help you up?
No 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 it's working now. คนในโรงแรมก็บอกไอ้เหี้ยมึงตะโกนอะไรกันวะ วันนี้ มาดูรถอีกแล้ว เพี้ยนๆ ก็ดูความสวย อันนี้น่าจะเป็น 6 ที่นั่งนะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็น BMW X7
Yeah.
เดี๋ยวมาตาจะให้ดูข้างในคือ interior
I'll show you, watch.
ไปดูฝั่งนอนกัน จะเป็นสี เส้นเห็นไหม สวยมาก เราเพิ่งซื้อ Mercedes ไปนะ เรามาดูอีกแหละ ก็ข้างในจะเป็นแบบนี้ จะเป็น sunroof สองอัน นี่คือโฉม อันนี้ปี 2024 นะคะเพื่อนๆ แม็กสวย แล้วก็ไปดู ตอนแรกเราก็ยางนี่น่าจะเปลี่ยนใหม่นะ ดูท่าทางแล้ว เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่มือหนึ่งนะเพื่อนๆ อันนี้คือ pre-owned โอ้ยข้างหลังเล tail light มันสวยมาก ดู I love it อันนี้ไม่ใช่ M version นะเพื่อนๆ มันก็จะมี M M นี่คือจะแบบแรง เราเอาแบบให้แค่คนเช่าเราก็จะเอาธรรมดาพอ เดี๋ยวไปเปิดไอ้หลังรถให้ดู ปุ๊บ เวลาเราเปิด เห็นไหมมันก็จะออกมาอย่างนี้ ปึ๊บนะคะเพื่อนๆแล้วก็เราเปิดตรงนี้ มันก็จะลงมาให้เราอย่างนี้ เวลาที่เรา roll มันก็จะมีตรงนี้ใช่ไหมคะอ่ะเห็นไหมมันก็จะลงอัตโนมัติปึ๊บ อันนี้ row หนึ่ง มันจะลงเอง อันเนี้ยเขาขายอยู่ที่ราคา 69,000นะคะ ก็เดี๋ยวเอามันขึ้นมาก็น่าจะกดตรงนี้อ่ะแล้วก็กดตรงนี้ก็ขึ้นมาเหมือนเดิม เห็นไหมคะ สวยไหม แล้วเวลาเราปิดเราก็กดตรงนี้ปึ๊บ มันก็จะปิดแบบนี้ปึ๊ดชอบนะ ชอบสีทุกอย่าง อันนี้คือไม่เคยมีอุบัติเหตุนะคะ เราก็จะ pull out แบบเวลามันจะมี VIN number นะเพื่อนๆ มันก็คือตัวเลขของตัวถัง ที่เนี้ยเขาจะตรวจสอบหมดเลย เขาจะไม่แบบมีการนู่นการนี่เนี่ย อันนี้ก็คือ VIN number จะอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมเราก็จะ VIN number ทุกๆ dealership เวลาที่เราจะซื้อขายของรถน่ะ มันจะต้องมีประวัติรถ VIN number แล้วเขาก็จะ pull out แบบทุกสิ่งทุกอย่างออกมาให้เราหมดเลย ที่บ้านเราเขาก็จะเรียก Carfax ใช่ไหมไหนละ paper ไอรอนเอาไปไว้ไหน นี่ก็จะเป็นข้างใน สวยมากนะเพื่อนๆ นี่ก็คือเป็นปุ่มตรงประตู เราก็กดตรงนี้ปึ๊บซันรูฟเปิดเนี่ย ตรงนี้มันก็จะ private ขึ้นไปปึ๊บ เห็นไหมแล้วก็โหลดลงข้างล่าง อันนี้ก็จะเป็นซันรูฟอันหนึ่งอันสองนะ เก๋ เก๋มากคันนี้ สวยเก๋ ไหนดู navigation แบบคือใหญ่มาก หน้าจอคือใหญ่มาก โอเค ไอรอนก็ไปตรวจ engine ทุกอย่าง I like how the are so sport เห็นไหมเห็นไหมหกที่นั่ง แล้วเราบอกว่าฉันชอบนะแต่ฉันไม่ชอบราคาแพงเกินไป ราคาเต็มก็คือ100,000กับอีก40,000มั้งไหนมาดูใบเสนอราคาสิ brand new ก็คือ100,000นะคะ ถูกกว่าเมืองไทย cheaper than Thailand. Thailand probably 200,000
Wow.
150,000 because tax 200%.
That's crazy.
Same like that in Thailand, yeah.
Nuts. That's crazy.
I know. You have to be rich to drive the BMW or Mercedes in Thailand. I cannot afford it.
It's right here.
See, this part's kind of moved out a little bit. And then over here, it's like, I don't know. But yeah, right there.
855 545.
Shows on demand that you can stream now or save and rewatch for up to a year.
เพื่อนๆค่ะวันนี้เราทำข้างนอกแล้วก็ข้างใน แอรอนกำลังเอาป้ายของ pre-own นะคะออก แล้วก็เห็นไหมตรงนั้นจะเป็นหลังคา แต่นางเอาออกอันนี้แล้วแล้วก็ทำความสะอาด ข้างในมันจะสวยมาก เวลาเราเปิดหลังคาออกอ่ะ มันจะเห็นแบบเวลาเรานั่งมันจะเห็นแบบท้องฟ้า มันจะเห็นวิวแบบวิวรอบบ้านเราอะค่ะตรงนั้นก็จะเป็นน้ำเนาะแต่เขา plan ที่จะสร้างโรงแรมมาริออตมั้งไม่แน่ใจอะน่าจะใช้เวลาแบบหลายปีอยู่เราไม่อยากให้สร้างอะเพราะว่ามันบล็อกวิวน้ำของเรา เพราะว่าร้านของเรามองไปเห็นทะเล แต่มันก็มีข้อดีข้อเสีย ข้อดีก็คือมันก็จะมีโรงแรมเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้น แต่ข้อเสียก็คือมันก็จะปิดวิวอะวิวมันก็จะแบบหายไปอะแต่เราก็control ทำอะไรไม่ได้นะ เพราะมันไม่ใช่พื้นที่ของเรา อันนี้คือร้าน Japanese นะคะ ที่จะย้ายมาเปิดใหม่ เป็นเพื่อนของเรานี่เอง เขาจะขายพวกซูชิร้านอาหาร Japanese นะ แต่เป็นคนเกาหลี <laughs> นะ ก็ทำเหมือนกันทำมาสักพักแล้ว อันนี้คือสร้างใหม่เลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือสร้างใหม่เลย ข้างในแบบน่าจะไม่ได้ใหญ่เท่าเราอะเรามาตาชอบนะ ชอบร้านเล็กๆ แต่ว่าดวงอะไม่เคยจะได้ร้านเล็กเลย ได้ร้านใหญ่ตลอด เดี๋ยวเราจะเอาหลังคาเขาเรียกอะไรนะ ตรงนั้นออกเนาะเพราะว่าเจ้าของเก่าเขาคงปิดไว้แบบว่าไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรแอรอนก็ชอบปีนหลังคาเนาะแต่หลังคาเขาสูงมากเลยนะเพื่อนๆดู คือแบบว่าแอรอนก็ซ่อมแอร์ทุกสิ่งทุกอย่าง running very good แล้วก็ยังมีแบบปัญหานิดๆหน่อยๆ แต่ก็ทุกอย่างก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่ว่าน่าจะอีก 2 เดือนกว่าจะได้เปิด เมนูยังไม่ได้ทำเลยค่ะ System ออกแล้ว ร้านในตำนานนะเพื่อนๆ น่าจะตั้งแต่ร้านนี้ตั้งแต่มาตามาอยู่ที่อเมริกาแรกๆนะ 2015 มาตาก็เคยมาทำงานร้านนี้นะ ก็ได้เจอแอรอนที่ร้านนี้ พบรักของแอรอนร้านนี้ แอรอนมาพบรักเราร้านนี้แล้วก็ ได้มาเป็นเจ้าของร้านนี้เมื่อ 2015 นะ 10 ปีที่แล้ว แล้วก็แต่งงานร้านนี้ด้วยนะเพื่อนๆ คือเราอะคือประวัติของเราก็คือเหมือนมาทำงานที่นี่ แล้วทีเนี้ยเลิกงานเนาะ เลิกงานเราก็มากินเหล้า ตรงที่เนี้ยจะเป็นบาร์เนาะ มากินเหล้า มากินข้าวที่นี่นะว่ามันปิดดึก มันปิดแบบตี 1ตี 2เที่ยงคืน แล้วก็มาเจอแอรอนกับน้องสาว มันเห็นเรามันก็เดินพึกพึกพึกมาแล้วได้หานี่น่ากลัวว่ะ แล้วก็บอกว่า you need a shot เขาบอกว่าโอเค แล้วตอนนั้นเราก็ไม่ค่อยมีเงินเนาะมีผู้ชายซื้อช็อตให้ แต่ตอนนั้นอะมันนึกว่ามันมากับแฟน มึงมากับแฟนแล้วมึงมาซื้อช็อตให้กูทำไมวะ แต่ไม่ คือน้องสาวเขา น้องสาวที่เขาสนิท อ่ะเอาก็เอาเออซื้อให้เรากินเราก็เอา ไปไหนอะฮะนี้ในโรงแรมอยู่ข้างหลังนะไปเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในได้ที่ได้เป็นยังไงบ้างมาตาเพิ่ง clean ออกไป บอกว่าเอาก็เอาแล้วก็เอาแล้วหลังจากนั้นก็บอกว่าเออแอรอน อันนี้ยังไม่ clean นะ ฉันทำงานอยู่ร้านหนูอันนี้เวทีเสร็จแล้ว เวทีพ่อก็glue หมายถึงติดกาว wrapper ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วแกรนิตของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วดูสิ เราเพิ่งเสร็จแกรนิตวันนี้สวยนะ เนี่ย จ่ายไป 8,000 น่าจะประมาณ 8,700 8,800 เหรียญนะ แล้วก็ทำความสะอาดพื้น แล้วก็ติด Oh babe, you have to the water go down there, the bubble. อันนี้ก็ติดฟิล์ม ติดฟิล์มข้างบนตรงโน้น แล้วก็ติดฟิล์มข้างบนตรงนี้ แล้วก็ติดฟิล์มตรงนี้ แต่ข้างบนยังไม่ได้ติด แล้วก็เห็นไหม เวลาหลังคามันจะเปิดมันก็แต่มันต้องดูตอนกลางวันแล้วมันสวยมาก อันนี้ก็ติดฟิล์มตรงนี้เรียบร้อยแต่เหลือแต่ข้างบน อันนี้คือยังไม่ติดฟิล์ม เห็นไหม เวลาเราไม่ติดฟิล์มกับติดฟิล์มต่างกันไหม แต่ว่า กระจกอ่ะมันสกปรกแบบว่ามันเป็น double สองกระจกอย่างเงี้ยมันอยู่ด้วยกันนะ แล้วทีเนี้ยเหมือนมันไอมันอยู่ข้างในแล้วมันสกปรกแล้วมันเราไม่สามารถทำความสะอาดได้ นอกจากเราจะต้องเปลี่ยนกระจกใหม่ แล้วมันจะแพงมากเราก็เลยเอองั้นเอาแบบนี้ไปก่อนอันนี้จิกมุมหนึ่งนี่ก็เดี๋ยวกระจกตรงนี้ก็จะติดนะ อันนี้ก็จะเป็นเดินเข้ามามันก็จะเป็นมาตรงนี้ ก็ อันนี้เสร็จแล้ว อันนี้แอรอนทำอีพ็อกซี่เรียบร้อยปึ๊บอันนี้เราไป auction มาเค้กเบเกอรี่นะ ก็คือที่ใส่เค้ก อันนี้ก็คือแกรนิตแกรนิตคือแบบสวยมากอะพูดเลย แล้วแกรนิตเสร็จเราก็จะติดไฟห้อยๆลงมานะ chandelier เล็กๆ ห้อยๆลงมาแกรนิตสวยไหมบาร์เราใหญ่มากอะพูดจริงๆทีวีมีกี่เครื่องนะ เราจะใส่ทีวีประมาณเกือบ20 เครื่องนะ สวยดูดิ ก็น่าอะอย่างเรามานั่ง เดี๋ยวเรามานั่งกินเหล้าตรงนี้เนาะปุ๊บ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 กินข้าวอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะมีstool bar stool เดี๋ยวเราจะ bar stool มาติดตรงนี้นะ bar stool แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำเรายังไม่ได้ install เดี๋ยวเรารอแกรนิตของเราเสร็จ สวยนะ แบบ
I heard that you're inactive, so I wanted to say goodbye.
FedEx ใหญ่มา เอาของมาส่งวันนี้ ใหญ่มาก ยาวมาก
What? What not? Small one? Put that one aside and get in this store. There we go.
Oh, hang on.
Perfect.
วันนี้จะมาส่ง4 pallet นะ อันนี้เรามาจาก auction
Yeah.
What is that, babe? That's my $5,000.
Is it?
Yeah, we auction it off. It's like from like, I think it's like 24,000. ดู deep fry นี้ เพื่อนๆ deep fry อันนี้ มีมูลค่า 24,000 เหรียญ ไม่เคยซื้อ deep fry ที่แพงขนาดนี้มาก่อนในชีวิต วันนี้จะมาส่ง4 pallet นะคะเพื่อนๆสี่อันใหญ่ๆ เพื่อนอันใหญ่ๆอ่ะ อันนั้นอ่ะคือ hot holding cabinet ก็เหมือนแบบเหมือนมันล้มมาแล้วแบบมันบุบอยู่ข้างๆอ่ะ เราไปประมูลมาเขาแบบเอา business แบบไม่เอา business แล้วอะไรเงี้ยเขาก็เอามาประมูล 6,000 เหรียญในราคาเต็มมา 24,000
Huh? I didn't know I could make a heat lamp.
แบบว่า อันที่เราไปประมูลมาครั้งล่าสุดเพชรฟูลี่คือใช้ไม่ได้พัง เราอ่ะได้ของมือสองในสภาพที่โอเค ถ้าเราเลือกเป็นนะเพื่อนๆในราคาที่แบบ 10%ในราคาแบบราคาเต็มแบบอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้แบบเหมือนดัน discount ประมาณ 90กว่า90%มากกว่า 50%ราคาเต็มอ่ะ6,000เห็นเค้กตัวนั้นไหมคะ ข้อดีคือเราได้ของในราคาถูกจาก 6,000 ซื้อมา 800 อย่างเงี้ยมันก็ยังใช้ได้อยู่มันน่าจะใช้ได้อีก 5 ปี 10 ปี เพราะว่าของพวกเนี้ย เวลาเราซื้อมามันใช้ได้นานนะไอ้พวก commercial อะไรอย่างเงี้ย ได้ไหมเพื่อนๆว่ามันได้ไหมแต่ต้องทำความสะอาดอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมาแบบนี้ ปึ๊บ เห็นไหมคะ มาในสภาพแบบนี้เลย ตรงนี้ก็จะมาแบบ brand new อันนี้ brand new ก็แบบ20,000กว่า แต่ว่าไปประมูลมาได้ราคา6,000ไป bid กับเขาแบบแข่งกับเขามา auction เว็บไซต์นะเพื่อนๆ ชื่อว่า second คือ 2 2 MB ปะ secondsupply.com เพื่อนๆลองไปดูนะ แล้วก็สร้างไอ้เขาอะแล้วเพื่อนๆเพื่อนๆลองไปดูว่ามันก็จะมีมาประมูลเรื่อยๆ แล้วมันมีของเยอะมากแล้วทุกอย่างโอเค แล้วเขาชิปปิ้งให้ด้วย แต่เราจะต้องจ่ายค่าชิปปิ้งมาดูอันสุดท้ายของเราในวันนี้ดีกว่า กรรไกรของฉัน หาแต่กรรไกรวันวันหนึ่ง อันสุดท้ายของฉัน อันนี้เรารอคอยมาสักพักเลยนะอันนี้ แต่ว่ามันสกปรกมากเราต้องทำความสะอาดเราจะต้องลากเข้าไปข้างใน ในครัวแล้วทำความสะอาดนะ มันเหม็นมาก อันนี้คือ yucky ที่สุดแล้ว
You can probably take these drawers out.
Yeah, I think so.
The
And then clean inside.
thing right here, this red thing,
Yeah.
maybe. Press that red thing and then you can probably pull it out.
เห็นไหม What is that?
Yucky.
Yeah, oil or something, I think.
Mm-hmm.
I don't know, maybe it's work or not work. We have to go test it. You wanna turn on that before we clean up? แต่เวลาเราทำความสะอาดของทุกอย่างมาเวลาเราซื้อมือสองมาแต่มันแบบมันโอเคเลยนะคะเพื่อนๆ Work but I have to clean the foil มันต้องไปมาตามไม่รู้ว่าที่เมืองไทยราคาเท่าไหร่นะ แต่แค่รู้ว่าที่เนี่ยแพงมาก อันนี้น่าจะประมาณ4-5,000เหรียญไอ้เนี่ยอันที่มาตาบอกอ่ะ ก็ดีใจถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันทำงานได้เนาะ เมื่อกี้ไปคุย เมื่อกี้มีคนมาเอาของที่เราวางไว้อยู่หน้าร้าน เราก็เลยบอกว่า เธอข้างหลังร้านมีเต็มเลย เดี๋ยวเราไปโชว์เขาก็ขับรถมาเอานะ เคลียร์ของทุกอย่างอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูว่า เราทิ้งอะไรบ้างทิ้งบ้าง นี่ take it.
Okay.
Yeah. นี่นะเขาก็มาเอาเห็นไหมไอ้ high chair เราก็เอาของมีโต๊ะมี อันนี้ทำงานนะ แต่แอรอนขี้เกียจซ่อม อันนี้คือเพปโคเลอร์แล้วก็เลยไม่เอา ก็แล้วแต่เขานะว่าเขาจะเอาอะไรไป อันนี้คือโรงแรม อันนี้คือหลังร้านเขาก็เอาโต๊ะเอาอะไร เพราะว่าเขาอาจจะไปซ่อมแล้วเขาก็เอาไปขายอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้เดี๋ยวเขามาเอา มีเยอะมากที่เราจะต้องทำ จะบอกว่า อันนี้ก็เป็น auction มา อันนี้ก็ไป auction มา อันนี้ก็ไป อันนี้ eBay เพื่อนๆ แอรอนจ่ายมา 5,000 เหรียญ อันนี้เอามาจากที่ร้านที่เราเคยทำ breakfast อันนี้อยู่ที่ร้านนี้มาก่อนแล้ว deep fry อันนี้เครื่องทำสเต็ก อันนี้แอรอนน่าจะซื้อมา ในราคา 5,000 ถึง 6,000 เหรียญไม่แน่ใจแต่ brand new ประมาณ 20,000 เวลาที่เราซื้อของมือสองหรือซื้อใน eBay มาบางทีการแบบขนส่งเขาอ่ะ มันก็จะทำให้มันพังแบบแตกหน่อยนึง แอรอนก็จะต้องซื้อของมาซ่อม ข้อเสีย เราต้องมาลุ้นว่ามันจะใช้งานได้ไหม ต้องซ่อมหรือต้องทำอะไรอีกอะไรเงี้ย แล้วอันเนี้ยก็จะต้องเปลี่ยนประมาณนี้เนาะ How much did you buy this one? This one come for อ่ะ
I buy 5,000.
This one 5,000 again?
Yeah, but like 23
24,000 brand new. What are you gonna do with that?
Charbroiled oyster.
Charbroiled oyster นะเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆจะมาได้มาติดตามเวลาที่เราลองทำอาหารเนาะว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าไอรอนมัน ตื่นเต้น
And then this one's 27,000 new.
27,000
Yeah, but
27,000
I pay 2,100.
เธอบ้าไปแล้ว แต่เราซื้อในราคา 2,100 ไป auction มา ไป auction ก็คือไปประมูลมา อันนี้เห็นไหมซื้อมาพัง 600-700
But I gotta fix it. It's not working.
ไม่ทำงาน How much is a microwave? 3,800ไมโครเวฟอันนี้ เราได้มาในราคา how much?
But I pay $180.
180 เหรียญเพื่อนๆเรายังดูยัง new อยู่เลย แต่เรายังไม่ได้ลองปลั๊กเนาะเพราะว่าปลั๊กมันคนละปลั๊กมันเป็นปลั๊กแบบนี้ เราก็เลยยังไม่ลองว่ามันทำงานหรือไม่ทำงานแต่เราจะต้องเปลี่ยนหัวตรงนั้น ให้มันเป็นปลั๊กแบบนี้แต่เราซื้อมาแล้วแหละ เมื่อกี้เราไปเมื่อเช้าเราไปช้อปปิ้งมาเฮ้ยแล้วดู มัวซัวมัวซัวชิบเป่ง นี่ walk-in cooler ไม่ทำงานแล้วเห็น
Walk-in cooler don't work.
เห็นเพื่อนไหม เพื่อนเดินต่อต่อแต่อยู่ตรงนั้น
Ice machine don't work.
จะบอกว่านี่
Is this like dirt or did they put caulk in there? Is that caulk or dirt?
I have no idea.
Weird.
Yeah, look like a caulk. เมื่อวานเขาไม่ได้ทำความสะอาดใน walk-in cooler มาแล้ว walk-in cooler ก็ไม่ทำงาน โอ้ยเซ็ง อีก2 เดือนจะได้เปิดไหม เครื่องทำน้ำแข็ง
This didn't work.
พัง
This didn't work, but I already fixed it.
แอรอน fix เรียบร้อย ก็เลยทำก็ทำงานแล้วแต่ ไม่ได้เปิด
You gotta turn it off.
มาโอ้
Oh, nice.
อันนั้นน่ะคือ freezer แอรอนซ่อมแล้วใช้เวลาประมาณ
It's on.
2-3 อาทิตย์ในการซ่อม
I fixed it, but I need to turn it off and go in and seal the inside because there's air leaking in. Because it's got like ice cream.
มาตา ถ้าไม่มีผัวทำไงวะเนี่ย
I show you.
อ้าว
Yeah.
เนี่ยปัญหาเวลาเราซื้อของมือสอง auction มา ต้องเอามาซ่อม People like to see Aaron.
I don't want it.
They like to see Aaron working.
No.
I never heard, you never heard me. แอรอนเป็นคนชอบซ่อมอ่ะนางเป็นคนชอบซ่อมโน่นซ่อมนี่อ่ะ อันนี้ประมาณ10-15 นาทีนะเพื่อนๆ แล้วก็สเปรย์ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งแล้วก็สเปรย์ออก ใครที่เปิดร้านอาหารนะ อยาก clean ครัว แนะนำไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อะไรเด็ดนะ แค่ว่ามันใช้ดีแล้วก็บอกต่อ มันจะทำให้เราแบบ clean ทำความสะอาดง่ายขึ้น แล้วแบบบางร้านอาหารนะเวลาเขาปิดร้านเขาจะให้พนักงานเขาอะขึ้นปีน ปีนไปแบบว่าขัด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 อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือไม่จำเป็นต้องขัดเลยอะคือแบบเราสเปรย์ไว้แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นต่อ แล้วเวลาเราจะกลับบ้านเราก็มาล้างอะไรอย่างเงี้ย ความเงาไหมใหม่เลยอะเราอะเอาของออกมาจากห้อง freezer ที่เขาไม่ได้ใช้มาประมาณ10กว่าปี แล้วเราก็ไปเจออันนี้เครื่อง slot machine แล้วเรามาดูแล้วมันล็อก wait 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 แล้วมันล็อกนะ มันล็อก แล้วทีนี้เราก็บอกว่าแอรอนเราลองเปิดดูไหม เพราะเราจะไปเอาของทุกอย่างไปใส่ใน dumpster <laughs> ไอ้ babe you make a mess.
Oh, there's dollars.
Where? <laughs> Ooh.
$41. <laughs>
You sure?
Yeah.
เราได้มา เพื่อนๆ
Oh wait, maybe there's some
41 เหรียญอุ้ยนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
in here.
เป็น ticket อ๋อ they have a they get out the ticket like this and then you can go get one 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 one. I think it's just a machine. เราได้แค่นี้ พังหมด41เหรียญคุ้มอยู่ คุ้มอยู่ On my restaurant.
Doesn't work now.
<laughs> พอแล้ว Come, that's it. You're gonna make your mess and you're gonna have to clean up.
Well, you gonna help me look this in there?
You're strong. เพื่อนมาดูของใน dumpster ของเรา เต็มเลย โอ้ เมื่อกี้เราไป say hi เพื่อนบ้านมา อันนี้เอามาจากร้าน Fire Thai Fusion ด้วยนะเพื่อนๆ เราเช่ายูฮอมาวันละ100เอามาจาก Fire Thai Fusion ด้วย แล้วก็เราก็เลยตรงมาเลย แต่ทุกครั้งที่เราไป dumpster จะบอกว่าเราต้องเสียเงินนะไม่ฟรีนะคะ ยิ่งรถหนักเท่าไหร่ก็ยิ่งเสียเยอะเท่านั้น แต่ไม่รู้พาวแล้วเท่าไหร่ They gonna come find you this one have.
จะบอกว่า location นี้Fort Walton Beach ก็คืออำเภอ Fort Walton แล้วทีเนี้ยเขาอะเคร่งมากกับการที่ข้างนอก outside ของคุณอะจะต้องไม่มี trash จะต้องไม่มีแบบห้ามมีขยะ ห้ามมีทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องสะอาด เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม เวลาพ่อมาถอนหญ้าอย่างเงี้ยห้ามมีแบบนี้ เด็ดขาดข้างนอกจะต้องแบบตัดหญ้าห้ามเกินกี่เมตรไม่แน่ใจ แต่ว่าเราโดนเตือนมาแล้ว เราโดนใบสั่งเตือนมาแล้ว ประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ถ้า you ไม่เก็บของให้เรียบร้อย you จะโดนปรับภายในวันที่ 4 วันที่ 4 เดือนนี้นะคะ you จะโดนปรับ you โดน fine อะไรอย่างเงี้ยถ้า you ไม่ทำให้มันเรียบร้อย I don't know what is this is on the side เราก็เลยจะต้อง clean ของทุกอย่างข้างหลังร้านตรงนี้ออกให้มันเรียบร้อย แล้วไปดูแอรอนก็ตัดหญ้าเมื่อวันก่อนจนถึงตี 3นะ เพราะว่าตอนกลางวันมันจะร้อนมาก garden ก็ต้องทำให้มันสวยๆ ดูมีแต่ต้นบักหุ่งพ่อ ต้นบักกะถิน อันนี้ก็อยู่ข้างร้านนะ ดูต้นบักหุ่งมาชม ต้นบักหุ่งของพ่อนี่คือ อ่ะ จะให้ดู มาตาไม่ได้เป็นคนสูงนะ มาตาสูงประมาณ100 156ต้นบักหุ่งพ่อ ต้นเท่านี้ ต้นบักหุ่งแคะเท่านี้ มีหมากแล้วบักพริก มีหมากแล้วกำลังออกดอก ไม่รู้พ่อปลูกได้ไง มันเป็นสายพันธุ์อะไรไม่รู้ ไปดูตรงโน้น อันนี้ก็จะเป็นต้นบักพริกพ่อ พ่อน่าจะเก็บลูกมันไปแล้ว แต่ทำไมคือเห็นมีแต่ใบละ ลูกไปไหนอะอันนี้คือข้างร้าน นี่เก็บบาททุกอย่างจะต้องสะอาดนะ เป็นพุ่มเป็นอะไรอย่างเงี้ย ต้องตัดออกให้หมด หมายถึงว่าต้องทำให้มันสะอาดอ่ะ อันนี้ก็ต้นแคต้นมะฮุและเครียดเมื่อวานมี ใครไม่รู้มาจอดรถข้างร้านแล้วทีเนี้ยเห็นไหม ก็ทิ้งขยะไว้เห็นปะอันนี้ก็คือต้นพริกพ่อเห็นไหมเพื่อนๆ ดกดกแซบแซบหวงของเพิ่นคืออย่างเด้ใช่ไหม เดี๋ยวไอรอนต้องติดกล้องวงจรปิดแล้วนะ อันที่จริงมันมีกล้องวงจรปิดของมันแหละ แต่เรายังไม่ได้ต่อแบบ จริงจัง จะบอกว่าสมบัติของคุณป้าสมบัติของน้าที่เขาเป็น pre-owned นะคะ สมบัติของน้าเยอะมาก เราเก็บทิ้งประมาณ 90%เพราะว่าคนที่เขาจะมีอายุเหมือนแม่เราอย่างเงี้ยเขาจะชอบเก็บสมบัติเขาจะไม่ชอบทิ้งของนี่ลำโพงไม่รู้ใช้ได้ใช้ไม่ได้ น่าจะประมาณ200เหรียญนะ ของ dumpster ว่าอยู่ว่าเสียงอะไร เสียง CO2 ดูความใหญ่ของ CO2 Why?
Put your finger over the end of it.
Why?
Put your finger over the end of it.
Oh, gonna bomb?
No.
Why? Why? อันนี้ CO2 สำหรับ for what? For Coke, soda, beer ขวดนี้เราน่าจะเสียประมาณเดือนละ 900 ถึง 1,200 เหรียญนะ พูดเลย CO2 เขาก็จะมีบริษัทดู โอ้ย be careful, babe.
You gotta get it up there.
อ้าว babe. Help me, please. อ๋อเอาไปดู อันนี้คือ freezer ที่แอรอนนางทำของนางนะ มัน run แล้วแหละ ฮะ
This one actually looks good.
โอเค Thank you so much. On the side. Oh, they separate. เต็มเอียะร้อนมาก ร้อนมากเพื่อนเพื่อนหนาวก็หนาวหนาวร้อนก็ร้อนไหน Babe, babe, can I see your hand?
What? It's fine.
Where another one?
That's it.
You have two? No, that's it.
Yeah.
อ๋อ จะเสร็จหมดแล้วเหลือประมาณได้80%แล้ว ใครบอกว่าการทำร้านอาหาร มันง่ายไม่ง่ายนะเพื่อนๆ มันไม่ง่ายเลย